เอานะครับท่านผู้ชมได้ข่าวมานะครับว่า ตอนนี้นะครับกัมพูชานะครับหรือว่าไอเหม็นนะครับกำลัง รวบรวมกองพลนะครับมีการซื้ออาวุธนะครับซื้อ ของเข้ามานะครับนะครับรวบรวมอาวุธนะครับรวมกำลังพลนะครับ อันนี้คือ จากที่เรามาวิเคราะห์กันนะครับได้ดูรายการต่างๆนะครับ เขาก็เชื่อกันมาแบบนั้นนะครับว่า จี บี ซี เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับอาจจะเป็นการแค่ยื้อเวลาหรือว่าประทังชีวิตนะครับให้ทางกัมพูชาเนี่ยได้นะครับ รวมนะครับกองกำลังนะครับแล้วก็รวมนะครับอาวุธต่างๆยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะ หวังว่าเพื่อที่จะกลับมาโจมตีไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ ก็พูดง่ายๆว่า ก่อนหน้านี้คือก็พูดง่ายๆว่าฮุนเซนเนี่ยหรือว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยเสียหน้าไปเยอะนะครับว่าเนื่องจากนะครับทหารเนี่ยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ ในส่วนของอาวุธต่างๆนะครับก็โดนโจมตีไปอย่างเยอะนะครับนะครับ คนเรานะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ เสียอะไรเสียได้เสียหน้าไม่ได้นะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นว่าไงคิดเหมือนกันกับอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ